แต่ปันปันไลฟ์สดพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนคนอื่นเลยโพสต์ ผมนี่ถามเลยนะครับ โพสต์เพื่ออะไรพูดขึ้นมาเพื่ออะไร นี่ไง คือหลายๆคนเห็นแหละคือไม่เอาคิดแหละตอนนี้ถือกันอยู่ด้วยกันถูกกัน ถูกกันส่วนกันไปยุ่งบางหันบางนี้ พ่อบ่ถือใจกันมากเป็นไหนบ้าเนี่ย มือนะครับไปเมืองหนังคายอ้อนำกัน พรุ่งนี้ไปดูหนังคายอ้อด้วยกันครับบัตรละ69ครับ ราคาเขากุ้มปิด139 บาท รับเชิญโดยบอสนกกับบอสนุ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการกันอีกคลิปหนึ่ง นะครับเนาะ กระจากที่ ตามที่บอโจ เราได้ไลฟ์สดไปนะครับทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับบ้านฟ้ากับบ้านสีดำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ใครเป็นยังไง นะครับโพสต์อะไรใส่กัน นะครับ ปาดคืองามเลย ปาด เดี๋ยวพาไปเบิ่งถ่ายคลิปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเว้ากันตอนนี้ก่อนนะครับ นั่นแหละครับคือ อยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับคำว่าสาวน้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองใดๆก็ตามแต่ละครับ ทุกๆนะครับทุกๆองค์คาพยพทุกๆในเครือสาวน้อยนะครับ ร่วมไปหอดรถแห่ร่วมไปถึง บุคลากรล่ะครับนะฮะ มันเป็นการ นะครับ โพสต์ มันเป็นการกระแนะกระแหน นะครับผมสรุปมาให้บ่จำเป็นต้องเอาไลฟ์สดมาเบิดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็นั่งนั่อยู่นะครับตอนที่เขาไลฟ์นะครับ มันเป็นการเว้าใส่กันนะครับ เพราะ นะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับ ทุกคน นะครับมีโซเชียลในมือ นะครับแล้วโซเชียล นะครับมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ โพสต์ให้ดีนะครับมันก็ดีนะครับโพสต์ให้ร้ายมันก็ร้ายนะครับ แล้วซุมื้อนี้การโพสต์ นะครับ มันก็มีข้อกฎหมายต่างๆเข้ามา เห็นไหมครับในหลายๆคดีที่เกิดขึ้น พื้นฐานเลยคือ นะครับ เป็นการหมิ่นประมาท นะครับ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันนะเป็นการดิสเครดิตกันนะฮะ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้น ฮะ เอากับกลับเตียน เอากับกลับรถที่เป็นยัง เอ้ยกับผมส่งให้แล้วหันเนี่ยโอ้ย มันเป็นผลร้ายนะครับ มากกว่าผลดีนะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ บอสโจลาวก็ได้เว้าแล้วครับว่าในคลิปอะนะครับว่า ปันปันเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดขึ้นมา มันก็เลยเป็นประเด็นนะครับ ให้พระเอกนางเอกหลายคนนะครับ ได้โพสต์ขึ้นมานะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ล้วนเป็นบ่อเกิดนะครับ แห่งการแตกแยก แตกความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ ตอนนี้ถามว่าบอสโจลาวก็ได้ห้ามนะครับ ห้ามแล้ว บอกแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ลาวได้บอกแล้วว่าให้หยุดการกระทำแบบนี้ การโพสต์ใส่กัน การว่าร้ายอิหยังต่างๆ หยุดซะนะครับ เพราะอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ กินข้าวหม้อเดียวกัน หาเงินอยู่หม่องกัน พากันสร้าง พากันเฮ็ดนะครับ ให้บ้านเฮานะครับ ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมนะครับ มีแต่เขาเอิ้นว่า มีแต่แนวแบบสวยงาม ให้เฟื่องให้ฟูนะครับ อยู่นำกันให้ฮักกันนะครับ ดีกว่าซังกันนะครับ นี่คือสิ่งที่บอสโจลาวได้ไลฟ์ขึ้น ก็จนเดือดจนแบบ เอ๊ะ อะไรวะ จังซี้แม่น คือแบบในนามของแบบ คือจั่งบอสโจเนาะ คือจั่งผู้บริหารเพิ่นเนี่ย คิดหาแต่แนวสิหาเงินไหมครับ คิดหาแต่สิหางานมาให้ลูกทีม มาให้องคาพยพสาวน้อยเนี่ยนะครับ มีงานมีเงินหลายๆ มีแต่สิอยากให้โกอินเตอร์ มีแต่สิให้คนฮู้นะครับ แต่ในเมื่อมันเกิดเรื่องแนวนี้นะครับ ลาวกะบ่สบายใจนะครับ เว้าซื่อๆ กะลิตนลาวนะครับ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งในนามเป็นเจ้าของบ้านจั่งซี้เนาะ แล้วลูกบ้านนะครับ ทะเลาะกันแบบ โอ้ย เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้น้อ จั่งซี้เนาะ แม่นบ่ครับ มันก็เป็นดาบสองคม ทั้งๆ ที่ลาวก็เคยบอกเด้ครับ ในการใช้โซเชียลนะครับ แล้วก็บางคนเจ้าของก็บ่เกี่ยว อันนี้ก็ลาวเว้านะครับ ไปย้อนฟังเบิ่งไลฟ์สดก็ได้ ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างเงี้ย ก็ไปโพสต์ไปหยัง อันนี้ก็คือบ่ควรเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าลาวเว้าลาวใส่อารมณ์คักกว่านี้ แต่ว่าผมสรุปมาให้นะครับ ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กับเรื่องเนี้ยนะครับ ก็โพสต์ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เป็นปึกเป็นแผ่นกัน เฮโลกัน มันจะกลายเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่าย มันสิแตกกันนะครับ ลิตนนะครับ <laughs> ลิตนเราอยู่นะครับ แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ หัวหน้าเพิ่นก็ได้บอกแล้วนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งแยงซอยกัน อันนี้ก็คือคำบอสโจลาวเว้านะครับ ให้เบิ่งแยงซอยกันว่า เอ้ย บอสโจลาวได้บอกแล้ว ให้หยุด ให้เซา ผู้ใดบ่เซา ก็ให้พี่น้องเบิ่งแยงว่า ลื่นความไหม บอกบ่ฟังไหม นี่คือสิ่งที่บอสโจลาวฝากมานะครับ แล้วก็วอนแฟนๆ นะครับ เป็นหูเป็นตาในเรื่องนี้คือกันนะครับ ซอยกันให้ เขาเอิ้นว่าเชิดชูเนาะนะครับ ทะนุถนอมผนังทองแดง กำแพงเหล็ก สนับสนุนซัพพอร์ตนะครับ นี่มีเรื่องจังซี่ล่ะ เฮากะเบิ่งแยงกันนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้ามันอยู่ซื่อๆ คือผมบอกไปเมื่อวานนี่ มันก็บ่แม่นคนนะครับ มันก็ต้องมีแน่แหละนิดหน่อยนะครับ รักโลภโกรธหลงเกลียดชอบ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่นำกันในแบบเดินหน้าไปได้อย่างสง่างามนะครับ แบ่งรับแบ่งสู้นะครับ นี่แหละ มันก็ต้องมีการคุย บางคนก็อาจสิเว้าขึ้นไปจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งอาจจะเว้าขึ้นจั่งหนึ่ง อ่ะ ล้อมเข้ามานะครับ ล้อมเข้ามา ให้มาอยู่บนเส้นทางเดียวกัน จั่งซี้จั่งซั้น คุยกัน เว้าจากันดีๆ ดีกว่านะครับ นั่นแหละครับ สรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้น บอสโจลาวก็ได้ออกมาเว้าแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าในครอบครัวนะครับ สาวน้อยนะครับ มีจุดประสงค์เดียวกัน ทุกคนนะครับ แบกความหวังมานะครับ เดียวกัน ฉะนั้นก็ผมว่าฮักแพงกันไว้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พากันคิดงาน พากันเฮ็ดงานสร้างงาน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมกันไปข้างหน้าพุ้นเนาะ ดีกว่านะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็ฝากเบิ่งแยงกัน ตามที่ผมบอกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่พาไปเบิ่ง นี่คือฉากนะครับ เวทีนะครับ ที่จะทำการไลฟ์กลุ่มปิดวันที่ 18 นะครับ ที่ 8 ที่จะถึงนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ศิลปินรับเชิญมากมายนะครับ วงดังๆ หลายๆ วง เนี่ยนะครับ ว้า เพีย ป๊าด เพีย เห็นไหมครับ อลังการ อ่ะ ลดแสงก่อน นี่ โอ้ นี่ เอา ส่ำนี่แหละครับพี่น้อง อย่าสิเบิ่งหลาย เดี๋ยวมันสิบ่ตื่นเต้น สิบ่เซอร์ไพรส์นะครับ ก็ขอบพระคุณครับ ทุกกำลังใจที่ส่งมา และก็ยิ่ง ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวาระใหญ่ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ ของภาพยนตร์คายอ้อนะครับ จัดไปพี่น้องครับ ตอนนี้บัตรราคาที่ 69 บาทตลอดสายนะครับ ในโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์ที่เข้าฉายนะครับ เริ่มต้นที่ 69 บาทนะครับ ทั่วประเทศแล้วนะครับ อย่าลืมไปดันกันให้เสี่ยนนท์ได้บวชเนาะ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าร่วมเอาบุญเด้ คันเสี่ยนนท์ได้บวชอีหลีเนาะนะครับ ไปพี่น้องครับ ไปตำกันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ สวัสดีครับ